ของการเข้าสู่หลักสูตรอบรม พระไตรปิฎกในโครงการอบรมพระไตรปิฎกสัญจรรุ่นที่ 14 วัดมเหยงซึ่งอยู่ในตึกสถาบัน วิปัสสนาวิชาลัย ของวัดมเหยงตำบลหันตราอำเภอ พระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริโย ภันเตโหหิ ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามะภันเต เจ้าค่ะท่านผู้เจริญ
ข้อ 479 ดูเลขข้อในหน้าหนังสือหน้าเหลี่ยมนะ ไกลอยู่ 479 ใกล้ๆจะจบ 479 เห็นหรือยัง 479 หัวข้อว่าเสทโมจนะคาถา 479หน้า694หน้า694ซึ่งอยู่ในหัวข้อหนึ่งในคู่มือเสทโมจนะคาถาคาถาเหงื่อแตกเนี่ย คาถาเหงื่อแตก ข้อ479 อวิปวาสปัญหา ปัญหาว่าด้วยการอยู่ ไม่ปราศจากหรือไม่อยู่ปราศ ก็คือไม่อยู่ปราศอะไรบ้างอยู่ปราศจากอยู่ไม่ปราศจาก อยู่คลุกคลีกันหรือไม่คลุกคลีกันอยู่แยกกันอยู่เลยประมาณนั้น คาถานี้เป็นคาถาข้อวินิจฉัย นะ ถ้าหากใครสงสัยเรื่องนี้นี้เล็กๆน้อยๆครูบาอาจารย์โดยเฉพาะเวลาถกเถียงกันเรื่องวินัยนั่งพูดคุยมันได้หรือไม่ได้นะเนี่ย เท่าที่ยังไม่ได้อ่านพระบาลีไตรปิฎกครบถ้วนทุกประการก็จะมีความสงสัย อันนี้ได้ไหมอันนู้นได้ไหมช่วยกันวินิจฉัยใครได้อ่านมาในแง่มุมต่างๆมาดู แต่มาอ่านดูในเสทโมจนะคาถาบางหลายๆเรื่องก็จะชัดเจนยิ่งขึ้น ในข้อสงสัยพระวินัย คาถาทำให้เหงื่อแตกว่างั้นนะตามชื่อนะชื่อเขาก็คือเสทะเนี่ย เคยได้ยินว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระเสโทไหลพระเสโทไหลก็คือเหงื่อไหล โมจนะเนี่ยแปลว่าไหลแปลว่าอะไรนะไหลล่วงหยดนะโมจนะเหงื่อหยดเหงื่อไหลเหงื่อย้อยนอกจากใช้เหงื่อย้อย น้ำเหงื่อไหลน้ำลายย้อยสิเนาะถึงจะถูกนะ หัวข้อที่หนึ่งอวิปวาสปัญหา ถาม เรื่องการอยู่ปราดหรือไม่ปราดเป็นต้นนะซึ่งจะเปิดให้ดูไปพร้อมๆกับภาษาบาลี อันนี้เป็นภาษาไทยแปลต่อไปก็เราก็จะดูบาลี บาลีก็จะให้ดูไปทีละคาถาทีละคาถานะ ไทยก็ดูไปทีละคาถา เอาคาถา ลำดับที่หนึ่งก่อน <coughs> บอกว่าอสังวาโสภิกขุหิจะภิกขุณีหิจะสัมโภโคเอกัจโจตหิงนะลัพพติ อวิปวาเสนะอนาปติปัญหาเมสากุสเลหิจินติตา แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่อยู่ร่วมกับภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุกับภิกษุณีจะไม่อยู่ร่วมกัน แต่ภิกษุณีจะอยู่ปราศจากภิกษุไม่ได้ นั่นหมายความว่าไม่ได้แปลว่าอยู่ในที่มุงที่บังเดียวกันเขตภิกษุณีสงฆ์ก็เหมือนกับเขตพุทธาวาสเขต สังฆาวาสนะเขตสังฆาวาสนี่ก็มีเขตสงฆ์ของภิกษุสงฆ์เขตสงฆ์ของภิกษุณีสงฆ์ เมื่อก่อนอยู่แยกกันนะ เคยได้ยินชื่อนางอุบลวรรณาเถรีไหม นางอุบลวรรณาเถรี เขาชื่ออุบลวรรณาเนี่ยไม่ได้แปลว่าผิวขาวสวยนะ ผิวดำคล้ำเหมือนกลีบดอกอุบล แต่หน้าตาดีผิวพรรณดี หรือเรียกอย่างหนึ่งคือสีผิวแบบเบญจกัลยาณี ผิวสีเบญจกัลยาณีนั้นสีจะออกสีกลีบอุบล เป็นคนผิว ดำสีดำไม่ใช่ดำเขียวดำยังไงอะดำกลีบอุบลนะกลีบอุบลเรียกสีอะไรอะ ฮะ สีน้ำผึ้ง อ๋อโยมบอกผิวสีน้ำผึ้ง สีน้ำผึ้งกับดอกอุบลมันเหมือนกันเหรอ น้ำผึ้งก็ออกไปทางอมเหลืองน้ำตาลใช่ไหม สีอุบลเนี่ยเขียวดำ สีม่วง อ๋อสีผม เหรอม่วงหรือสีดอกอุบล กีบดอกนะกีบชั้นนอกเห็นนะ เขียวเขียวคล้ำๆสีนิลน่ะ ถ้าอีกพูดง่ายๆก็คือสีนิลน่ะ นิลไม่ใช่ดำเหมือนกับ ผิวของพวกนิโกรไม่ใช่ดำถึงขนาดนั้นคือคนอินเดียผิวดำ ถ้าดูผิวดำบ้านเราไปดูไหนอะอุดรเหรอ <laughs> อย่างอาตมาเนี่ยคนอุดร คนใต้ก็ไม่ถึง น่าจะไปศรีสะเกษ สุรินทร์ก็ไม่ใช่สุรินทร์จะผิวขาวผิวขาว สุรินทร์ผิวขาวศรีสะเกษเนี่ยผิวดำ อุบลก็ผิวอุดรนี่แหละเดียวกัน ดำผิวหลังเหลืองดำอย่างอาตมาเขาเรียกผิวเอ๊ะไม่ใช่เหลืองดำดำแดงใช่ไหม แต่ไม่เห็นแดงสักทีนะแดงตอนตากแดดมั้ง ผิวดำแดงประมาณนี้นะแต่ว่าคน ผิวสีกลีบอุบลจะเป็นผิวดำคล้ำนะ ดำคล้ำเหมือนคนอินเดียเวลาเราไปเห็นแขกอินเดียนะ ถ้าแขกที่วังบุรพาแถวนี้ไม่ดำนะเพราะเป็นแขกซิกนะผิวไม่ดำ ถ้าเป็นแขกของแท้ นะน่าจะผิวไปทางดำคล้ำ สีนั่นแหละจึงชื่อว่าอุบลวรรณาเพราะมีสีผิวเหมือนกลีบดอกอุบล นะอุบลวรรณาเนี่ยนะ นางอุบลวรรณามาบวชเป็นภิกษุณีในศาสนานี้เพราะหน้าตาดีอยู่ในวัยสาวสวย ทำให้ชายหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั้งหลายเนี่ยหลงไหลเคลิบเคลิ้มอยากจะได้มาเป็นคู่ครองแต่ในที่สุดนางไปบวชเป็นภิกษุณี แล้วในจำนวนนั้นก็ลูกชายของลุงของนางเองนั่นแหละ นะหลงไหลชอบพอหาโอกาสจะเข้าไปจีบ เราไม่รู้หรอกนางภิกษุณีไปบวชแล้วยังจะตามไปจีบอีกอะ จีบแล้วภิกษุณีเขาก็ตำหนิเข้ามาในสำนักภิกษุณีได้ไงตอนนั้น